กุ้งผัดพริกเกลือ ภูมิใจนำเสนอครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ แซ่บอร่อยสุด กุ้งตัวเบิ่มเบิ่ม
ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยสดงดงามของกุ้งที่ได้มาครับ ว่ามันสวยจริงๆ มันงามสุดๆครับ งามสุดๆ งามจริงๆนะฮะ ใสกริ๊ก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 เลยครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ดูขนาดกุ้งครับ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเลยว่ากุ้งไซส์นี้เนี่ยก็ 30 ตัวโลว่าสวยงามขนาดไหนโอเค ราคาก็ตึงหน่อย แต่ว่ามันงดงามมากนะครับ ทีนี้เวลาเราจะซื้อกุ้งเนี่ย เราต้องซื้อกุ้งประมาณนี้ครับ ก็คือสังเกตดูที่ตัวกุ้งนะครับ มันก็จะยังเขาเรียกอะไรอะ ขาวอยู่อะครับ ไม่เหลืองที่หัวกุ้งนะครับ อันนี้มันกุ้งนะครับ มันไม่แดง แต่อันนี้มันแดงที่มันกุ้งนะฮะ ตรงนี้ที่เห็นคือแดงที่มัน แต่ใสแจ๋วนะครับ นะฮะ ความสดเนี่ยฮะ อย่างนี้เลยครับ อันนี้เขาจับมาใหม่ๆ แล้วเราก็เลือกเลย อันนี้สุดยอดมาก ฉะนั้นของเราเนี่ยเราจะซื้อประมาณนี้ครับ เห็นไหมฮะ เราจะซื้อ แล้วซื้อจำนวนเยอะๆเลย แล้วก็เราก็เก็บเลยครับ เพราะว่าอันนี้ถือว่าเราได้มาตรฐานของกุ้งที่สวยงามนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ กุ้งงามๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำคั่วพริกเกลือนะครับ ลองมาดูกันตอนลงกระทะว่าจะงดงามขนาดไหน แล้วก็ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห แค่นึกนี่ก็ฟินแล้วครับ นะฮะ ง่ายๆ ไวๆ นะ วันนี้เนื่องจากเราได้วัตถุดิบที่ดีมา เราก็จะลุยนะฮะ ทำเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเจอกันตอนลงกระทะนะครับ โอเค เอาละครับ อันนี้ตัดหนวดเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วพริกเกลือ โอ้ย ไม่ต้องห่วงเลยครับ ไม่อยากจะคิดเลยตอนนี้ครับ เอาละครับ
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับ สวยงามนะครับ น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่ง ครับ เอาละครับ ผมจะลอง ทาน นะให้เพื่อนๆ ท่านผู้ชมได้เห็น นี่เลยครับ สุดๆเนี่ยฮะแกะออกมาเนี่ย ดูดได้หมดเลยครับ แต่ตอนนี้เกรงใจเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ กุ้งเด้งเด้ง เด้งเด้งครับ ตัวเบิ่มเบิ่ม นะ คือเนื้อกำลังหวานสวย นะ ผมรับประกันว่า นี่เลยครับเพื่อนๆจะเป็นเบื้องหน้าและก็มาเป็นเบื้องหลังเลยครับ
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ
นะครับ
อันนี้จากเบื้องหน้ามาเป็นเบื้องหลังเบื้องหลังมาเป็นเบื้องหน้า
เอาละครับผมเสี่ยง ทานให้เพื่อนๆได้ชม ว่าอร่อยแค่ไหน ต้องขออภัยด้วย บอกได้เลยว่า สุด พูดไม่ออกเลยครับ นะต้องมีต่ออีกหนึ่งตัว <laughs> เอาละครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตต่ออีกหนึ่งตัว ครับ พอมันหยุดไม่ได้ นะครับ เห็นไหมฮะแค่หัวมันเนี่ยก็อร่อยละฮะ แต่ณตอนนี้ผมขออนุญาต แกะแล้วก็กินตัวมันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเบื้องหลังแล้วผม กลับมาจัดการกับไอ้ส่วน เกินเล็กๆน้อยๆ นะ เอาละครับ เด้งเด้ง รสชาตินี่ จุ๊บๆเลยครับ ดูดนิ้วเลยครับ
อืม
เพราะมันอร่อยจริงๆนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติครับเพื่อนๆครับ ครับเอาละครับ
อืม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อธิบายด้วยภาพเลยครับ
แบบนี้เลยครับผม
ไม่ต้องพูดมาก แล้วก็ Channel ร้านอาหารยกนิ้ว จะนำเสนอ สิ่งดีๆ นะให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน แล้วก็ลองไปทำดูกันว่า จะรสชาติ ที่ ทำขึ้นมาเองด้วยมือเราเองเนี่ยมันจะอร่อยแค่ไหน เชื่อว่าเพื่อนๆจะได้รับความสุข จากการได้มีกิจกรรม นะฮะแล้วก็ได้ฝึกฝีไม้ลายมือนะครับ Channel ร้านอาหารยกนิ้ว นะครับกดติดตาม นะครับ วันนี้คง ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีครับ